พี่มีอะไรจะคุยกับฉันละจ๊ะ
เออ คือว่า พี่อยากจะบอกกับบุปผาว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่ได้เห็นบุปผา พี่ก็มีความรู้สึกดีๆให้กับบุปผามาตลอด แต่พี่มาดูตัวพี่แล้ว พี่มันเป็นคนต้อยต่ำหาค่ำกินเช้า ความรู้ก็น้อย มันไม่รู้จะสมควรที่จะบอกหรือเปล่าแต่พี่ก็อยากจะบอกกับบุปผาว่า พี่
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง
สงสัยเขินจนขี้แตก
เล่าต่อได้เลยจ้ะ
หมดไส้เลยใช่ไหมจ๊ะ เออ คือ พี่ พี่รักบุปผาจ้ะ
นอกจากพอล่าแล้ว เราก็สวยไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนี่ อืมอุ๊ย หวีหล่น ขอบใจทีหลังไม่ต้องเสือก ฮะอ่ะอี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 บุกผา มึงจะนำกูไปถึงไหนอีกพี่บ้า อุ้ย กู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 ว่ากูน่ากลัวแล้วนะมึงยังน่ากลัวกว่ากูอีก
รู้ให้มันตามมาหรือเปล่า เฮ้ยกูละเหนื่อยแล้วเกินมึงมึงสนุกเหี้ยอะไรมานักหนาเนี่ย กูไม่ได้สนุกกับมันเลยสักนิดเดียว
โอ้ย
เอ้าผีหัวขาดหัวมันอยู่ไหนเนี่ย
เจ๊เจ๊นี่หัวผมอยู่นี่ อุ้ย
เฮ้ยมันยืนเตี้ยอยู่นี่กูก็ตกใจหมด
โอ้ยผมวิ่งหนีมันผีมันมาดิ
มาไหนวิ่งมาจากไหน
มาเนี่ย
ทางนี้ก็มี
ทางนี้ก็มี
เฮ้ย มึงเล่นไม่เลิกตามไม่เลิกลาเลย
เอา
ก็มี
เฮ้ยรอด้วยดิเจ๊โอ้ย
<laughs>
โอ้โห ตกใจหมดเลย
กูตกใจมึง โอ้ย
โอ้พี่ ลงบันไดชั้นยี่สิบเลยเนี่ย
อีบ้าที่นี่ก็มีสี่ห้าชั้นเท่านั้นแหละโอ้ยมันหลอกไม่เลิกลาเลยเว้ย นี่โจอี้หนีลงลิฟต์ดีกว่าไวดี
มึงจะไปไหม
โอ้โหนี่ ลงบันไดลงบันได
นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้า ห้องหับไม่มีนอนกันหรือไงมานอนรวมกันอะไรกันอยู่ตรงนี้น่ะ ฮะ โอ้โหเจ๊ แม่งอย่างกระชามข้าวหมาเลย โอ้โหเจ๊ เฮ้ยเฮียเฮีย อะไรกันเนี่ยตื่นตื่นตื่นเฮียบังตื่นเร็วเร็วเจ๊ตื่นเร็วเร็วเร็วไอ้โจอี้นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ใครเนี่ย
ห้องไม่มีนอนกันหรือไงเนี่ยมานอนอะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะฮะเป็นอะไรเฮีย
โอ้ยบนห้องจะไปนอนได้ไงอ่ะก็นางบุผากวนทั้งคืนเลย
กวนอะไรเจ๊เจ๊เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์
อืมไม่ใช่ที่ฉันถามว่ามันนอนรวมกันอยู่เงี้ยเป็นอะไร
ก็ไอ้เฮี้ยนางเล็กไม่เลิกเลยอ่ะ ใครจะไปนอนได้ล่ะมันเฮี้ยงกันขนาดนี้
เล่นอะไรกันไม่เลิก
กลิ่นบุพา
นี่จะบ้าหรือเปล่าฉันเนี่ยนะนั่งคุยอยู่กับบุภาเกือบทั้งคืนเลยนะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
อะไรกันเนี่ยตกใจอะไร
ทั้งคืน ทั้งคืนเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
เอาแล้ว
หรือหรือพูดเล็กหรือพูดเล็กเนี่ย
พูดเล่นหรือพูดจริงพูดจริงนะนี่
แกไม่รู้เหรอว่าบุผามันตายไปแล้วอ่ะ
พูดอะไรนะ
บุผามันตายไปแล้ว
อืมตลกเหลือเกิน คนตายจะมานั่งคุยกันรู้เรื่องเหรอพูดอะไรอย่างเงี้ยปากไม่เป็นมงคลเลย
เอา
นี่ จริงๆนะมันตายไปหลายวันแล้วแล้วศพก็เน่าเหม็นมาก แล้วให้คนไปเอาออกมันก็ไม่ออกมันเฮี้ยงมากเลยนะ
พูดอะไรกันเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่บุพาติดจมูกเลย
อะไรนะ
บุพาติดจมูกหมดเลย
กิ่งบุพาติดจมูกเหรอไม่ใช่ของบุพานะกิ่งส้มติ่งเจเอง
ใช่ เอาแล้วโอ้โห
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
มันยังไงกันเนี่ยฮะ
จริงๆนะพวกเราไม่ไม่โกหกนะ
แกไปคุยกับบุผาแล้วแกไม่กลัวมันเหรอ
กลัวเขาทำไมอ่ะฮะทำไมต้องกลัวด้วยสวยๆแบบนี้นะไม่เห็นน่ากลัวเลย
เฮ้ย
สวยอะไร
ทางที่ดีนะถ้าเกิดแกมีโอกาสที่ไปคุยกับบุผานะ แกพยายามเดินเข้าไปแล้วก็ก้มมองลอดหว่างขาแล้วแกจะรู้ว่าบุผาตายหรือยัง
ใช่ใช่
แล้วแกก็ช่วยบอกมันด้วยว่าให้มันรีบไปผุดไปเกิดจะมาหลอกมาหลอนจะเลยไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
อ่ะถ้าเกิดฉันไปถามบุปผาแล้วบุปผาเขาบอกว่าเขาชอบอยู่ที่นี่แหละ
ก็เฮียครึ่งบ้านไง
พูดอะไรกันไม่รู้
นั่งก่อนสิจ๊ะ
บุปผาจ๊ะ พี่ขอน้ำสักแก้วได้ไหม
ได้สิจ๊ะ แล้วบุปผาจะไปเอาให้
นี่ทางที่ดีนะถ้าเกิดแกมีโอกาสที่ไปคุยกับบุปผานะ แกพยายามเดินเข้าไปแล้วก็ก้มมองลอดหว่างขาแล้วแกจะรู้ว่าบุปผาตายหรือยัง
นี่จ้ะ น้ำ
บุปผา นี่เธอ
ใช่จ้ะ ฉันตายแล้ว พี่คงกลัวฉันละสิ
ไม่ พี่ไม่ได้กลัวบุปผาหรอก
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าพี่รักบุปผานะสิ แล้วพี่ก็ทำใจไว้แล้ว
ทำไมพี่ถึงทำใจได้ง่ายจัง
พระท่านสอนไว้ว่า สังขารคนเราอ่ะ มันเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ สักวัน มันต้องเน่า แล้วก็สลายไปในที่สุด ตัวพี่ พี่พอใจแล้ว ที่ได้อยู่ใกล้ชิดบุปผา และได้รักบุปผา
พี่กิต
บุปผา พี่อยากจะขออะไรบุปผาสักอย่างได้ไหม พี่อยากจะให้บุปผา เลิกแกล้ง เลิกหลอกคนเขา หยุดสร้างเวรสร้างกรรม เพื่อที่บุปผา จะได้ไปเกิดในภพดีๆไงจ๊ะ
พี่กิต
สบายใจหลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นางบุปผาแล้วมันคงได้ไปพบไปเกิดนะเนาะ
มันก็อย่างนี้แหละเจ๊
อืมของเรา
คนเราอะนะลองได้ทำบุญแล้วจิตใจมันก็แจ่มใสมันก็สบายใจมันก็โล่ง
อ่า ใช่
นี่พูดก็พูดนะเจ๊
ทำไมอ่ะ
ตามหลักความจริงแล้วอะนางบุปผาไม่น่าตายเลย
นั่นสิ
คนที่น่าตายน่าจะเป็นเจ๊มากกว่า
เอ้าทำไมต้องเป็นง้อด้วยอ่ะ
เอาถ้าเกิดว่าเจ๊ตายไปเนี่ยพวกผมจะได้อยู่กันฟรีไง
พวกลือคิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ถ้าว่าตายเมื่อไหร่นะทรัพย์สมบัติที่ว่ามีทั้งหมดว่าจะยกให้มูลนิธิให้หมดเลย
ทำอย่างนั้นเหรอเจ๊
ใช่
งั้นไม่แช่งให้เจ๊ตายก็ได้
ดีมาก
แช่งให้เจ๊เป็นอัมพาตไปเลย
เอาอย่างนี้นะถ้าเกิดเจ๊ให้พวกลืออยู่ฟรีของละห้าเดือนอย่าให้เจ๊เป็นอัมพาตนะเองไม่ชอบ
เออเจ๊
นะกระดิกหูจะพูดอะไร
หัวเจ๊เนี่ย
ทำไม
ไม่คิดว่าจะพูดอะไรบ้างเหรอ
มันไม่ใช่ของช่างพูด
โอ้โห คนยังไงก็ต้องพูดนิดเดียวเองก็ได้
อยากฟังว่างั้น
เออเออ
ไล่ไล่ไล่อ่ะป้าลังพูดให้พวกมึงฟังหน่อย
ไออัด
โอ้ยเหี้ย อีอ่ะอ่ะอีเอง
อ๋องโอ
พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว อันนี้บริษัทส่งมาเป็นตัวอย่างอ่ะหากได้ผลดีจะมาอีกสี่ลกดำ
อีไอ้อะ
ขอโทษนะคะ ที่นี่มีห้องว่างให้เช่าไหมคะ
ผีอ่ะ
ตาย ฉันไม่ได้ชื่อบุปผานะ ฉันน่ะหญิงแมนนะจ๊ะหล่อน